คำทำนายดวงชะตาวันจันทร์ที่ 29 กันยายน พศ 2568 วันจันทร์ที่ 29 กันยายน พศ 2568 ตามปฏิทินจันทรคติไทย ตรงกับขึ้น 7 ข้ามเดือน 11 ปีมะเสง สภาวะของดวงจันทร์ในข้างขึ้นนี้ เป็นสัญลักษณ์แห่งการเจริญเติบโต การพัฒนา และการสั่งสมพลังงาน เมื่อประกอบกับการที่วันนี้เป็นวันจันทร์ ซึ่งมีดาวจันทร์2เป็นดาวเจ้าเรือน ยิ่งส่งผลให้พลังงานด้านอารมณ์ ความรู้สึก สัญชาตญาณ และความคิดสร้างสรรค์มีความโดดเด่นเป็นพิเศษ เป็นวันที่กระแสธารแห่งจิตใจไหลเวียนอย่างเชี่ยวกราก เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว สตรี ความอ่อนโยน และการดูแลเอาใจใส่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากกว่าปกติ 1.2 การโคจรของดาวพระเคราะห์สำคัญ ตำแหน่งของดาวพระเคราะห์ต่างๆ ในวันนี้ ก่อให้เกิดพลวัตที่น่าสนใจและซับซ้อน ซึ่งส่งผลต่อบรรยากาศโดยรวมของวันอย่างมีนัยสำคัญ ดาวจันทร์ 2 โคจรในราศีธนู การที่ดาวจันทร์ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งอารมณ์และความรู้สึก สถิตในราศีธนู ซึ่งเป็นราศีแห่งธาตุไฟ และเป็นภพของดาวพฤหัสบดี 5 ส่งผลให้มวลอารมณ์โดยรวมมีแนวโน้มไปในทางบวก มีความหวัง มองโลกในแง่ดี และปรารถนาที่จะแสวงหาความรู้ หรือประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ช่วยยกระดับจิตใจ และขยายมุมมองให้กว้างไกลขึ้นอีก ดาวอาทิตย์ 1 สถิตในราศีกัน ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งเกียรติยศ ศักดิ์ศรี และเป้าหมายในชีวิต ยังคงสถิตอยู่ในราศีกัน เน้นย้ำถึงความสำคัญของความขยันหมั่นเพียร การใส่ใจในรายละเอียด การจัดระเบียบ และการอุทิศตนเพื่องานบริการหรือการดูแลสุขภาพ ดาวเสาร์ 7 สถิตในราศีมีน การโคจรของดาวเสาร์ในราศีมีน เป็นอิทธิพลระยะยาวที่นำมาซึ่งบทเรียนเชิงกรรม การทบทวนเรื่องราวในอดีต และการจัดการกับปัญหาที่ซ่อนเร้นหรือเรื่องราวที่ค้างคาใจ การโคจรในลักษณะนี้อาจมีโอกาสได้กลับไปสะสางโครงการเก่าๆ หรือได้งานร่วมกับบุคคลที่เคยรู้จักกันมาก่อน ดาวพฤหัสบดี 5 สถิตอยู่ในราศีเมถุน ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยังคงสถิตในราศีเมถุน กระตุ้นให้เกิดความสนใจใฝ่รู้ การสื่อสาร การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างไรก็ตาม การโคจรในตำแหน่งนี้ยังเป็นการเตรียมพร้อมก่อนการโยกย้ายครั้งสำคัญสู่ราศีกรกฎในเดือนตุลาคม ซึ่งจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในเรื่องโชคลาภและโอกาส ราหู 8 และดาวเกต 9 ราหูยังคงสถิตอยู่ในราศีกุม ขณะที่ดาวเกตสถิตในราศีพฤษภ แกนราหูเกตนี้สร้างแรงผลักดันระหว่างนวัตกรรมและความคิดก้าวหน้า ราหู กับความมั่นคงและประเพณีนิยม เกต พร้อมทั้งเปิดโอกาสที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เทคโนโลยี หรือเส้นทางชีวิตที่ไม่ธรรมดา การวิเคราะห์เชิงลึกเผยให้เห็นพลวัตที่สำคัญ2ประการในวันนี้ ประการแรกคือสภาวะ ความสงบก่อนการเปลี่ยนแปลง เดือนกันยายนนี้เป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวระหว่างคลาสที่เพิ่งผ่านพ้นไป กับการย้ายราศีครั้งใหญ่ของดาวพฤหัสบดีในเดือนตุลาคม ดังนั้น วันที่ 29 กันยายน จึงไม่ใช่เป็นเพียงวันธรรมดาวันหนึ่ง แต่เป็นช่วงเวลาแห่งการเตรียมพร้อมเชิงกลยุทธ์ เป็นโอกาสในการทบทวนแผนการ จัดระเบียบทรัพยากร และเสริมสร้างความแข็งแกร่งจากภายใน เพื่อเตรียมรับมือกับโอกาสและความท้าทายระลอกใหม่ที่กำลังจะมาถึง พลังงานของวันนี้จึงไม่เน้นการเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ แต่เน้นการวางรากฐานที่ชาญฉลาดเพื่อการเริ่มต้นนั้น ประการที่ 2 คือแรงดึงดูดระหว่างอดีตและอนาคต อิทธิพลของดาวเสาร์7ในราศีมีนดึงดูดให้เราหันกลับไปพิจารณาเรื่องราวเก่าๆ โครงการที่ยังไม่สำเร็จ หรือความสัมพันธ์กับผู้คนในอดีต ในขณะที่อิทธิพลของดาวเกต 9 ในราศีพฤษภก็ผลักดันให้เรามองหาโอกาสใหม่ๆในต่างแดน หรือเส้นทางที่ไม่มีใครเคยเดินมาก่อน ความสำเร็จในวันนี้จึงไม่ได้อยู่ที่การเลือกทางใดทางหนึ่ง แต่เป็นการบูรณาการพลังงานทั้งสองด้านเข้าด้วยกัน คือการนำบทเรียนและประสบการณ์จากอดีต ดาวเสาร์มาเป็นฐานที่มั่นคง เพื่อก้าวย่างไปสู่อนาคตที่กว้างไกลและแตกต่างไปจากเดิม ความเป็นมงคลและวันสำคัญ ความเป็นมงคลของวัน จัดเป็นวันที่มีฤกษ์ในระดับปานกลางถึงดี เหมาะสำหรับการดำเนินกิจกรรมทั่วไป การวางแผน การเจรจาหรือการทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ แต่มิใช่วันที่เป็นมหามงคลฤกษ์อย่างวันธงชัย หรือวันอธิบดี จึงควรหลีกเลี่ยงการประกอบพิธีมงคลที่สำคัญยิ่งยวด เช่นการตั้งศาลพระภูมิ หรือการอุปสมบท วันพระ วันนี้ไม่ตรงกับวันพระทั้งตามปฏิทินพุทธเถรวาทและพุทธมหายาน วันพระจีน วันพระถัดไปคือวันอังคารที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2568 ซึ่งตรงกับขึ้น 8 ค่ำเดือน 11 ปีมะเสง วันสำคัญ วันนี้ตรงกับวันหัวใจโลก World Heart Day ซึ่งเป็นวันที่มีความหมายสอดคล้องกับพลังงานของวันจันทร์อย่างน่าอัศจรรย์ การที่วันสำคัญที่รณรงค์เรื่องสุขภาพของหัวใจทางกายภาพ มาบรรจบกับวันที่ดาวจันทร์ ซึ่งควบคุมหัวใจในเชิงอารมณ์และความรู้สึก มีอิทธิพลสูงสุด เป็นสัญญาณจากจักรวาล ที่กระตุ้นเตือนให้เราหันมาใส่ใจดูแลหัวใจของเราอย่างรอบด้าน ทั้งในมิติของร่างกายและจิตวิญญาณ คำพยากรณ์ในวันนี้จึงประสานแนวคิดนี้เป็นแกนกลาง เพื่อให้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตอย่างสมดุล ข้อชี้แจงเพิ่มเติม มีข้อมูลบางแหล่งระบุว่า วันที่ 29 กันยายน เป็นวันไหว้พระจันทร์ แต่จากการตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือหลายแห่งพบว่า วันไหว้พระจันทร์ประจำปี พ.ศ. 2565 ตรงกับวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม พ.ศ.
2565 จึงขอชี้แจงให้ทราบโดยทั่วกัน เพื่อป้องกันความสับสน สรุปสิ่งที่ควรทำและควรหลีกเลี่ยง สิ่งที่ควรทำ การวางแผนสำหรับอนาคตโดยอิงจากบทเรียนในอดีต การทบทวนและสะสางโครงการเก่า การติดต่อสื่อสารที่เน้นความเข้าอกเข้าใจและใช้ความนุ่มนวล การดูแลสุขภาพกายและใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบหัวใจและหลอดเลือด การทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับน้ำหรือสตรี การเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ช่วยเปิดโลกทัศน์ การทำบุญหรือปฏิบัติสมาธิเพื่อเสริมสร้างความสงบทางใจ สิ่งที่ไม่ควรทำ การตัดสินใจเรื่องสำคัญโดยใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งเพียงอย่างเดียว การเผชิญหน้าหรือสร้างความขัดแย้งโดยไม่จำเป็น การลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงและไม่ผ่านการไตร่ตรองอย่างรอบคอบ การละเลยสัญญาณเตือนจากร่างกาย การผัดวันประกันพรุ่งในเรื่องที่ต้องจัดการให้เสร็จสิ้น การวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นในทางเสียหาย